น้องหน้าโล่งมากวันนี้
ไม่ใช่ เลี้ยวซ้ายที่ทางครั้งค่ะ
ส่งตัวพี่จอยที่นี่แหละ
ไม่ค่ะแล้วอ่าอ่าซ้ายอ่าซ้าย ห้ามใส่ทางซ้าย
ออกแล้วซ้ายไปจอดได้ไง
ห้ามใส่ทางซ้ายนี่จ้านี่จ้า
ไปทางซ้าย นี่อ่าอ๋อ
ให้ให้ให้
ใช่ไหมไหน
ทำ
อ๋อทางนี้เหรอ
ทางฉันเละได้
อ๋อทางนี้ได้
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ จะจะ
เด็กถิ่นเด็กถิ่น
กินไอติมร้าน หลังแรงค่ะ
เนี่ย
เอาละเอาละ
อ่ารอบพอ
อะไรโอ้โหเยอะไปเยอะไป
ว้าย
มันกลัวมันกลัว
เสียงไม่คุ้นน่ะ อ่า
อืม
อ๋อ เอาไหม อ่าพอแล้วครึ่งหนึ่ง
อืม แล้วเดี๋ยวให้ให้ตอนคืนอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ไอ้ตัวนั้นคิดว่าเรามาขโมย เย้
อ้าวไกลๆจับไม่กินเลย
อ่า
แค่บอลนี้นี่นะ
อ้าว dealer dealer super วี ไอ พี บอสมาแล้วอ้าว
เดี๋ยวก็
เย้
อ้าวไกลๆจับไม่กินเลย
อ่า
แค่บอลนี้นี่นะ
อ้าว dealer dealer super วี ไอ พี บอสมาแล้วอ้าว
เดี๋ยวก็
อ่า
ไม่น่าอยู่ได้นะอยู่ได้อยู่
ได้ได้
รอบนี้เป็นรอบของ distributor อ่า distributor มา บา
แน่นอนหนึ่ง
อ๋อเออดูพี่คนหนึ่งเลย
หากคุณลง
อัน
หากคุณขยายธุรกิจ คุณจะได้เป็น ซุปเปอร์เมี่ยง อุ้ยมีไอ้นี้ด้วย
หาถ่ายหน่อย
ให้เช่าได้ค่ะ เอ๊ะจะปิ้งย่างเอามีครบนะ
มันทำไม
ออกมานั่ง
อันนี้ใช้แก๊สใช้อะไร
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันธรรมดาเนี่ยแหละน้ำมัน
ดีเซล
เบนซิน
ดีเซลดีเซล
แล้วแก๊สเนี่ย
นะคะ
อันอันอ๋ออันนี้เป็นแก๊สหมูย่างแม่
นี่ค่ะ
ปักมาม่าก็รอดแล้ว
โอ้น้ำท่วมกรุงเทพ
เรา
น้ำท่วมกรุงเทพก็เห็นแนบเลย
จริงๆเครื่องครัวมีเยอะมากแต่จริงๆแล้วนี่คือชีวิตจริง
ฮัลโหลฮัลโหล
ง่าย โอเค
เลเซ
See you later.
ได้
Bye.
ได้ โอเค
รอบหน้าเจอกันเมี่ยงปลาเผา
หาถ่ายหน่อย
ให้เช่าได้ค่ะ เอ๊ะที่จะปิ้งย่างเอามีพกนะ
เออ มัน ทำไม ไอ้ใช่
ออกมานั่ง
อันนี้ใช้แก๊สใช้อะไร
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันธรรมดาเนี่ยแหละน้ำมัน
ดีเซล
เบนซิน
ดีเซลดีเซล
แก๊สเนี่ย
นะคะ
อันอันอ๋ออันนี้เป็นแก๊สหมูย่างแม่
นี่ค่ะ
ปักมาม่าก็รอดแล้ว
โอ้น้ำท่วมกรุงเทพ น้ำท่วมกรุงเทพก็เห็นแนบเลย
เรา จริงๆเครื่องครัวมีเยอะมากแต่จริงๆแล้วนี่คือชีวิตจริง
ฮัลโหลฮัลโหล
ง่าย โอเค ช่องเก็บพวกของยาวๆพวกล่องพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกเสื่อ นี่เก้าอี้ นี่จะเป็นพวกอุปกรณ์ชงกาแฟ ตู้เย็น
อ่านะ
อ่าตู้เย็น
อ่าใช่ใส่ถังเย็นนะ
อ่าแบบ
อ่า
ซื้อมาใส่แม่ เขาไม่ให้อะไรเราเลยแม่
เลเซ
See you later.
ได้
Bye.
โอเค
รอบหน้าเจอกันเมี่ยงปลาเผา